พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
ฮัลโหลสวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Legend of Runeterra Deck Spotlight นะครับ อืม ต้องฝึกพูดชื่อเกมนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาทำแต่ Shadowverse นะครับ โอเคสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ อ่า เป็น deck ที่กำลังมะเร็งกันอยู่ในตอนนี้เลย คือเรียกได้ว่ามะเร็งเลยนะครับ คือสำหรับ อ่า deck แรกที่ดูกันไปเนี่ยที่เป็น Spider เนี่ย เอาเอาจริงมันเป็น deck ที่ เสื่อมความนิยมไปแล้วนะครับ คือฮิตกันในช่วงแรกๆ แต่ว่าถ้า rank สูงๆ แล้วเล่น deck นี้เนี่ย จะไม่จะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ แต่ว่า deck ที่จะดูวันนี้เนี่ย คือ ถูกด้วยและมะเร็งด้วยนะครับ คือเป็น deck ที่ถูกมากๆเลยนะครับ ไม่ใส่แชมเปี้ยนเลยยังได้เลย คือบางคนก็ใส่แชมเปี้ยนบ้างแต่ไม่ใส่เลยก็เล่นได้ครับผม deck นั้นคือ Burn Noxus นะครับ ซึ่งที่ผมจะมาให้ดูในวันนี้เนี่ยเป็น Champless Burn Noxus นะครับ ก็คือแบบไม่ใส่แชมเปี้ยน นะครับ สำหรับ deck นี้เนี่ยเอาจริง ก็มีแชมเปี้ยนหลายตัวที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ บาง บางคนประหยัดหน่อยก็ใส่ดาเลียสนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแจกนะครับ หรือที่เล่นกัน เยอะๆหน่อย แต่ว่าก็อาจจะต้อง craft นิดนึงคือใส่ เดรเวน นะครับ เดรเวนก็ ก็ดีเพราะว่ามัน มันไล่สามเองนะครับ แล้วก็มี ใบปั๊มพลังโจมตีที่ไล่ศูนย์อยู่ นะครับ แต่ดาเลียสก็พอได้ครับผม เพราะว่าเดเลียสก็ เป็น Overwhelm นะครับ เอามาปิดได้เหมือนกันแถมถ้า level up เนี่ยก็โห Overwhelm พลังโจมตีสิบเลยก็ ก็เอามาปิดได้นะครับ เพียงแต่ว่าดาเลียสก็จะแพ้พวกใบค่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอ่ะ ที่ผมจะให้ดูวันนี้ก็เป็น Champless เลยละกันครับผมเป็น Champless Burn นะครับ ก็ <coughs> อ่า deck list ก็ตามตามนี้นะครับ ใส่ พวกการ์ด aggro มากมาย แล้วก็การ์ด burn ทั้งหลายแหล่นะครับ drop หนึ่งเราเนี่ยสิบสองใบนะครับ เพราะฉะนั้นตาหนึ่งควรจะมีอะไรเล่นนะครับ ก็ควรจะ mulligan หาหน่อย นะครับอือฮึความสามารถก็จะเป็น burn burn ตีๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้ ไล่หนึ่งถ้าถ้าจั่วเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เฉพาะ turn นั้นนะครับ อันนี้โอ้ไล่หนึ่งได้สามสองแต่บล็อกไม่ได้ อันนี้ก็ตีตีแล้วเผาหน้าเขา อันนี้ก็ fearsome นะครับ ตัวตัวเล็กกันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เผาเผา กันกันนี่แหละครับครับผมไม่ไม่กันเผาอย่างเดียวนะครับนี่ตีแล้วก็เผาหน้าเขาสองนี่นี่ถ้า survive damage เผาเผาหน้าเขาสองนะครับมีแต่ deck เผานี่สองสองใบนี้ combo กันได้ดีนะครับ นี่ survive damage แล้วเผาหน้าเขาสองอันนี้ยิงหนึ่งเผา ยิงหนึ่งใส่พวกเดียวกันเผาหน้าเขาสองนะครับโอ้โหเผากันเข้าไป อันนี้ตายเผาหน้าเขาสอง <laughs> นี่ก็ยิงหน้าเขามีแต่ยิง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 นะครับ อ่า นี่มีอันนี้มาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับก็สามารถที่จะ burst overwhelm ได้ นะครับอือฮึ นี่ใบใบนี้ก็ใช้ได้นะครับเรียกเรียกตัวที่พอตายแล้วจะเผาหน้าเขาหนึ่งมาสองตัวแถมตัวนั้นเอามาบล็อกได้ด้วยนะครับก็ดีแล้วก็ decimate นะครับเผาหน้าเขาสี่มีแต่เผาเผาเผาเนาะเผาเลยครับพี่น้อง <laughs> ผมรับผิดชอบเองนะครับอือฮึแต่เอาจริง decimate เนี่ย ผมกำลังแอบคิดนะว่าเอาออกดีหรือเปล่าเพราะว่าหลังๆเนี่ยคนชอบปิดแบบปิดเร็วแล้ว นะครับเพราะว่า decimate เนี่ยมันเป็นเวท slow นะครับผมอาจจะใส่เป็น get excited เพิ่มเข้าไปแทนเพราะว่ามันเป็นเวทเป็นเวทเร็วเวท fast นะครับเดี๋ยวว่าจะใส่ ใส่ไม้ใส่ Noxian Fervor ใส่ Dead Hand อะไรพวกนี้ไปก็ได้นะครับ โอเคไม่รู้นะลองไปปรับ deck ดูกันก็ได้เอา Decimate ออกอะไรพวกนี้ก็อาจจะได้นะครับทีนี้ก็ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราเอามาดูกันเลยละกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปเลยลุย deck ถูกมากๆครับใส่แชมป์ศูนย์ใบครับผมแล้วก็ เหมือนจะไม่มี epic เลยไหมอ่ะไม่มีเลยอย่างมากก็ rare นะครับถูกมากๆและ อ่า tier tier one นะครับ บางบางคน deck แพงคอน control หรูหรานู่นนี่นั่นมาแพ้ deck นี้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันว่ามันจะเป็นยังไงครับลุย เจอ Freljord นะครับ เขาจะ สู้เราได้เชียวเหรอไม่รู้สิแต่ Freljord มีการ์ด heal นะครับ อาจจะได้ก็ได้ ทีนี้เนี่ยผมจะเล่น พวกนี้ผมจะ replace ไว้ก่อน พวกใบปิดเนี่ยเอาไว้เอาไว้ทีหลังก่อนอ่ะผมจะเก็บตามนี้แล้วกัน ตอนแรกผมคงเล่น Precious Pet นะครับ โอ้ แต่เขาบล็อกเราไม่ได้เพราะว่าเรา fearsome ตีไป เขาเป็นสาย buff นะครับเนี่ย ไม่รู้แฮะ ถ้า ไปจน mid range เราจะไอ้นี่หรือเปล่า ถ้าเขาตีมาเลยผมจะไม่บล็อกนะครับ
A true Freljordian welcome.
อ๋อ Frostbite อ่ะ
Let me show you what I can do.
ลงลงนี่ไป เขาจะตีเลยไหม
Won't miss.
ไม่บล็อกนะครับ ไม่บล็อก ไม่บล็อก <laughs> เอาเถอะ อือฮึ โอ้
If they don't break, they'll burn.
มี Decimate เนี่ย
For the glory of Noxus.
อ่าฮะ จะทำอะไรไหม มีอะไรกันไหม <laughs> โอ้
Fresh tracks.
ตีใหญ่แล้ว อ่าเอาเลย
Don't worry, I've read all about this.
เขาตีเราไม่ได้หมดไหมอ่ะ
I love a taste of reaction.
เขาจะบล็อกเราได้คุ้มๆไหม เอ่อ ยังไงก็ต้องมีตัวรอดอ่ะ อืม
Stay back. Cold isn't the only danger.
เดี๋ยวเขายอมไม่นี่เลย
Duty, Empire.
โอเค อืม ถ้ามันดูจะเจ็บเยอะๆเนี่ย ผมอาจจะ เดดแฮนด์นะ
Eyes blazing bright as torches.
คืออะไร <laughs> ถ้างั้น นี่ไปแล้ว กัน
Coming in hot! You gotta believe me!
อืม
Death doesn't scare me.
นี่แล้วกัน อือฮึ ผมมีตัวอะไรเล่นไหม อ๋อ อันนี้มันมาช้าไปหน่อยอ่ะ
First one's free.
อือฮึ ผมว่าผมจะลักไก่ใช้เวทโอเวอร์เวมนะครับ
Is yours.
ตีไป
Delicious.
This is our homeland! If it's a fight they want.
อ่าฮะ
Is that all? Oh, this hurts.
ถ้าเขาไม่ฮีลเนี่ยตาหน้าเรา Decimate อะไร วะ
Winter is the Freljord's true ruler.
อ๋อ โอเค จี จี เดี๋ยวเราฝั่ง ฝั่งนู้นแชมเปี้ยนเยอะแยะเลยเรา <laughs> Champless ชนะ ได้เลย ก็ดีก็ดี อืม นี่แล้วกันนะ มีอะไรเล่นไหม อ่า งั้นผมจะเล่น นี่ละ กัน
My books. Hope that's all right.
เขาเป็นเฟรลอดพิวโอเวอร์ ผมจะกรีดี้หน่อย ผมจะเล่นอันนี้ด้วย
Wish I'm ready.
Nothing escapes my watch.
Putting study into practice.
Ready the torches! Better run!
อ๋อฮะ
Light the signal fires!
จริงๆ ถ้าเราเล่นอันเนี้ยเขาจะบล็อกไม่ได้นะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้แฮะ <laughs> ใส่เบิร์นค่ะ <laughs> มีอะไรไหม มีใบไหม เล่นอันนี้ <laughs> เขาจะยิงมันไหม เขายิงมันได้นะ ผมผมชอบ ผมชอบเล่นตัวเล็กก่อน ล่อ ล่อ removal แล้วค่อยลงตัวใหญ่ <laughs> คิดคิด
These old eyes still see far and clear.
ใบนี้บล็อกใบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าใบนี้ fearsome มา เนี่ยแหละ
For the Empire. The few for the many.
อ่าฮะ เข้าใจนี่ไหม โอ้
I can do this.
มาเลย มีอะไรกันไหม <laughs> ไม่ใช่ ถึงเขาอวาถึงเขา avalanche ก็ไม่ตายหมดนะ ตายตัวเดียวเอง แต่ไม่นี่เขา อ๋อฮะโอ้ challenger ไว้ อ่ะตี ตีไปให้หมดไม่สน อันนี้บล็อกอันนี้ได้ แต่ที่เหลือเขาจะแบบไม่คุ้มอ่ะ ไม่รู้ฮะ อ๋อฮะ ถ้างั้นเขาก็ยอมไม่คุ้ม
Look out for Reavers!
อ๋อฮะ โอเค ตอนหน้าผมอาจจะยิงอันนี้นะ แล้วก็รอปิด Get Excited สองใบหก damage หนึ่งสองสามสี่
Time to go!
อ๋อฮะ
Backfired. Alert the village!
อ๋อฮะ หืม เจ็ดหนึ่งอ๋อฮะ ก็ ผ่าน เราจะใช้เวทเร็ว เวทพวกนี้เป็นเวทเร็วนะครับ รอเขา commit การโจมตีมาก่อนก็ได้ อ่าฮะ ได้ Challenger อ่าฮะ ได้ มันเป็น Challenger เพราะฉะนั้น อ่ะ อะไรวะ <laughs> อ๋อ
A true Freljordian welcome.
อ่าฮะ Frostbite แล้วเราอะไรได้บ้างนะ ก็ไม่อะไร ก็ก็ผ่าน โอเค ผมว่าผมจะทำอย่างนี้ แล้วจะบล็อกไหม บล็อกด้วย เอ๊ะ <laughs> ตกใจทำไมเลือดเขาขึ้น <laughs> มันไม่ใช่นี่นะเออ ตอนแรก <laughs> ว่าจริง เฮ้ย ทำอะไรวะ ยิง อ๋อ ยิงทิ้งได้ อันนี้ต้องยอม อืม โห มันหายไปเลยเว้ย ถ้าถูก อ่า โอเค ถ้าถูกขัดเนี่ย ไล่อีกไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าไม่มีการ์ดให้ discard แล้ว แต่เนี่ยแหละชนะแล้ว เกมมันยังมี bug อยู่นะเนี่ย <laughs> การแสดงผลนู่นนี่นั่น คือภาพสวยจริงแต่ว่าแบบ buggy ฮะเกม อ่า ผมว่าผมจะ อย่างนี้แหละ อืมโอเค เขาเป็นอะไรเดมาเซียไอโอเนีย จะเล่นอันนี้นะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะโอกว่า จะเล่นอันนี้ด้วย
First big mission.
ตี
Light the fuse. Time to go.
โอ้โห ห้า damage ครับจับไป ตอนหน้าผมจะเล่นอันนี้นะครับ
Always two steps ahead.
โอ้โห ป่าฟีไว้เฮ้ย
Let's make a deal.
I will cut you. On guard!
อ่าฮะ แม่งมีวับเวทมีเวทบัฟชัวร์ อ่าฮะ
Backfired.
ไม่รู้แฮะ
No refunds.
<laughs> เขาเขา trade คือเขา trade สี่ตัวแล้วเขาชนะ <laughs> จะไหวไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่
Coming in hot!
ไม่สนละ
I can do this.
เขาจะมีเวทกวาดเลยพวกนี้ไหม <laughs> เขาน่าจะต้องมีพวกเวทจับตีอ่ะอ่าตีหมดตีหมด ไม่สนละ เล่นเด็กพวกนี้ห้ามคิดมาก
Precision and grace.
อะไรอะ บาเลียโอ้โห lifesteal ว้า
I hope this works.
จ้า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 
No equal.
ผมว่าผมจะต้องปิดตาหน้าแล้ว
I will cut you.
แหละ
Try me.
โอ้แล้วเขามีแรลลี่ป่ะ ฆ่ามันไหมอ่ะ
Won't find better this side of the sun.
อือฮึ
No suffering, so we may end it.
โอ้ Lifesteal
Explosives primed.
ลงให้หมด มีอะไรไหม มีอะไรกันไหม <laughs> ตีให้หมด
Such unrefined style.
ผม ผมจะต้องใช้พวกเวท burst เนี่ยแหละ มา มาว่าไง เขามีพวกเวทจับตีอะไรพวกนี้ไหม ถ้ามีถ้ามีจบแล้วนะ <laughs> แพ้แหละ มีอะไรไหม โอ้ ไม่รอด <laughs> จบ <laughs> แพ้ละ
Run while you can.
แพ้เพราะฟิโอล่าเลยเขา ไม่รู้ฮะใบ ใบยิงฟิโอล่าเรามันขึ้นช้าไปแล้วผม คือถึงขึ้นมันก็โดนขัดไป เขาเล่นคือเล่นฟิโอล่ามันจะชอบอย่างเงี้ยคือแบบมี มีแบบใบขัดเยอะๆอะไรพวกนี้แล้วเขาเขาขึ้นหมดเลยอ่ะก็ ก็คงจะต้องแพ้ไปถ้าแบบนั้นอืม คือถ้าถ้าเขาไม่มีใบขัดเมื่อกี้ชนะนะเออ อ่ะไม่เป็นไร โอเค ถ้างั้นสำหรับ deck นี้ก็คงประมาณนี้นะครับเป็น Burn Champless Noxus นะครับเฮ้ยผมว่า deck มันดี deck มันดีแล้ว คือมันถูกและดีอ่ะถูกและดีมีอยู่จริง นะครับผมอาจจะ ไม่รู้แฮะผมอาจจะใส่พวก เวทเร็วเข้าไปอีก ไหมอ่ะ ถ้าเราใส่ไม้ไปอีกได้ไหมเมื่อเมื่อกี้ก็ แต่ถ้าเราใส่ Get Excite เพิ่มเมื่อกี้ก็ ก็แพ้อยู่ดีเพราะว่ามันไม่มีการ์ดให้ discard ไม่รู้เหมือนกันจริงๆ list นี้ก็อาจจะโอเคแล้วเพราะว่าตาแรกเราก็ชนะด้วย Decimate นะครับก็ไม่รู้ลอง ลองดูก็ได้ครับลอง ปรับกันดูตามตามที่ชอบแล้วกันเพราะว่า deck ของเกมนี้มันยืดหยุ่นได้เยอะอยู่แล้วนะครับโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ